โอ้ แม่น ทั้งเกลือทั้งน้ำแข็ง กินเบิดปีแล้วเฮา โอ้ย สิเฮ็ดน้ำพริกนรกขายอยู่ ตำฟูๆ ใส่หอมกระเทียมหลายๆ บ้านสวนเฮือนฮักแฮงขายน้ำพริกปลาแห้งเด้อบัดนี้ รวย แจกว่าตา อย่าว่าเฮ็ดยากปานนี้ก็สิขายตั๊ว
เอาปลาขายให้ขึ้นเด้อ
เพิ่มเขา เพิ่มเขา
ปลา
ครับ ผมมาก่อนของผมเนี่ยสุดที่รักกันละครับ เมียสุดที่รักกำลังล้างปลาอยู่ครับ เบิ่งฝีมือดีครับ
โอ้ย เบิ่งแหน่
มื้อนี้มาหาปลาพี่น้อง แม่น้ำธรรมชาติอยู่กุดชีเฒ่า บางแดงหม้อ อำเภอเขื่องในค่ะพี่น้อง
อุ้ย หาปลามาได้แล้วก็มากิน มาซุมกันกินข้าวพี่น้อง นี่มันธรรมชาติดีคักเนาะ บ้านแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน กุดชีเฒ่าค่ะ หาไปกินแล้วกะ บางคนกะแบ่งขายแหน่ค่ะ ความสุขแบบเรียบง่าย